สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้อยู่กับชุดแท้งค์น้ำหัวสูงนะครับผมเซตแท้งค์น้ำหัวสูงเป็นถังคู่นะครับผม ตัวนี้ความสูงที่ หก เมตรครับผม หลังคาก็จะเป็นโซล่าเซลล์นะครับ โซล่าเซลล์เซตนี้ หก แผงนะครับ ปั๊มขนาด สอง แรง เอ ซี ดี ซี นะครับ ตัวนี้โครงสร้างแป๊บน้ำกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับผมด้านล่าง อันนี้ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นบันไดวนนะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นบันไดวนนะครับ แต่ของเราก็ยังคงคอนเซปต์นะครับ เป็นเหล็กกลมแป๊บน้ำนะครับ เพื่อ ความคงทนของโครงสร้างนะครับ เนื่องจากว่า เหล็กนะครับต้องอยู่กลางแดดกลางฝนนะครับตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราเลือก เหล็กที่เป็นแป๊บน้ำกัลวาไนซ์นะครับผม ตัวนี้เป็น preheat zinc นะครับผมจะทนทานกว่าเหล็กชุบซิงค์ทั่วๆไปนะครับ งานแข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม ตอนนี้งานคอนเซปต์ของลูกค้าจะก็จะมีโรงเก็บของด้วยนะครับ ห้องเก็บของก็อยู่ข้างหลังนู้นนะครับ ทีมงานก็กำลังจะทำอยู่นะครับกำลังขึ้นโครงเดี๋ยวเราขึ้นโครงแท้งค์น้ำเสร็จนะครับ ก็จะ เชื่อมโครงห้องเก็บของ ห้องเก็บของในขนาด สอง เมตรคูณสองเมตรห้าสิบนะครับ สูงสองเมตรยี่สิบนะครับ ตัวห้องเก็บของ ตัวนี้ถังขนาด สามพัน ลิตร สอง ใบนะครับ ของลูกค้า อันนี้ลูกค้าซื้อมาเตรียมไว้ให้เราแล้วนะครับ สองใบนะครับ ขนาด สามพัน ลิตร ตอนนี้จะขึ้นโครงนะครับ ข้างบน สองถังนะครับงานโครงสร้างเราแข็งแรงสวยงามนะครับผมเน้นที่แข็งแรงเลยนะครับผม ใช้งานยาวๆเลยนะครับ ลูกค้าใช้งานได้ดีนะครับ ตัวปั้มน้ำก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ ตอนนี้ของลูกค้ามีอยู่สี่แผง แต่ว่าเราจะใส่ทั้งหมดหกแผงนะครับผมตอนนี้ลูกค้าติดตั้งไว้ก่อนแล้วนะครับ อยากได้แท้งค์น้ำนะอันนี้เราก็เอามาทดสอบน้ำให้ลูกค้านะครับดูน้ำนี่ครับสี่แผงนี้ นะครับสามร้อยหกสิบวัตต์นะครับเซตนี้ เดี๋ยวเราใส่อีกสองแผงนะครับผมเพื่อเติมกำลังของปั๊มให้เต็มที่นะครับ เวลาทำงานก็จะได้งานที่สมบูรณ์ครับตัวนี้เป็นบันไดสวยงามนะครับผม งานโครงล่างอันนี้เราพ่นสีเคลือบ ซิงค์ชั้นนะครับผมเพื่อความสวยงามแล้วก็การใช้งานที่ยาวนานทนทานยิ่งขึ้นนะครับ ตัวฐานนะครับ ตัวฐานก็จะเป็นตัวแผ่นเพจนะครับวางเป็นเพจใส่เจโบนนะครับ ไม่มีความชื้นแน่นอนครับผม นะครับตัวนี้ สวยงามเลยนะครับผมพื้นที่ คอนกรีตเราเทหนา สิบห้าเซนติเมตรนะครับ มีรูเจาะเข็ม นะครับ ใต้พื้นคอนกรีตมั่นคงแข็งแรงแน่นอนครับผม แล้วก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโรงเก็บของนะครับผมกำลังสร้างขึ้นมานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมงาน โครงสร้างโซลาร์เซลล์นะครับผมงานหอถังเก็บน้ำงานโซลาร์เซลล์ก็ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผม โคราชโซลาร์เซลล์ของเรานะครับผมงานดีๆงานคุณภาพนะครับผม เน้นที่อายุการใช้งานนะครับ ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับผมไม่แพงมากไม่ถูกมากนะครับผม นะครับใช้เวลาทำนะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผม ช่างธนัทนะครับผม ขอบคุณครับ